โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม โอเคซิตี้ กลับมาอีกครั้งกับช่วงสอนสร้าง command block กับกิจกรรมต่างๆ แล้วก็มินิเกมต่างๆนะครับ ว่ามันสร้างยังไง วันนี้ครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับการตรวจจับไอเทมบล็อกที่เราวางกันนะครับ อ่า สงสัยแล้วสิว่าเป็นไง เช่นครับตัวอย่าง ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างครับ เป็นไอเทมในช่องและในเช็คไอเทมในช่องและในมือไม่ใช่อันนี้นี่นะ ไอเทมในช่องและในมือ set block อ่า รู้สึกจะเป็นอันนี้แหละครับ ผมเขียนผิดเอง อันนี้ครับ ถ้าเกิดเราวางบล็อก bedrock ลงไปในตรงนี้ครับ ใช่ไหม วางไอเทมให้ถูกต้อง เนี่ยผมลองเอาหินมาวางก่อนครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดเอา bedrock วางครับ นี่ครับ มันจะทำงานครับ อ่า Amazing ต่อมาครับ ถือไอเทมไว้ในมือ ผมต้องมาดูก่อนครับว่าผมเซตอะไรไว้ช่องที่แปดครับ คือน่าจะเป็นช่องสุดท้าย ถ้าเกิดถือไอเทมถูกต้อง มันจะมีบล็อกวาง นี่ไง วางแล้วเห็นไหม ถ้าเกิดถืออย่างอื่นครับ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วก็ต้องถือให้ถูกมือด้วยนะครับ ชึบ ไหนทำงานสิ นี่ครับทำงานแล้วครับ ผมกำหนดรัศมีไว้แคบก็เลยเนี่ยรัศมีห้าเอง ก็เลยโดนยากหน่อย test for นะครับคำสั่งง่ายๆครับ อ่าดูเลยครับ ผมจะไม่สอนนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังตอนหลังๆ ทีเดียว test for ครับ ตรวจสอบไอเทม ตรวจสอบข้อมูลของผู้เล่นว่า ผู้เล่นในรัศมีห้า ว่ามีไอเทม bedrock ในช่องสล็อตที่แปดจริงหรือเปล่า ตามนี้เลยครับ อาจจำไปนะจำไว้แล้วเอาไปเรียนรู้เอง อันนี้ก็เป็น command วน loop ครับ เป็น redstone วน loop ตรงนี้ครับ ผมใส่ไว้เหมือนกัน ตรวจสอบไอเทมครับ ถ้าเกิดถือไอเทม Diamond Block ไว้ช่องที่แปด จะติด buff อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ครับ อ่า เช่นตัวอย่าง เช่นตอนนี้ครับ ผมต้องการถือ Diamond Block Diamond ไว้ช่องที่แปดครับ จะติด buff นี่ครับ ติด buff ล่องหนครับ เป็น buff ล่องหน ต้องถือไว้ตลอดครับ ไม่งั้นจะหายแบบนี้ครับ ต้องไปยืนใกล้ๆด้วยใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่ครับ ผมใช้ command ผิดไฟมันก็เลยไม่วนไปเรื่อยๆ ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนมือแบบนี้ นี่ เอาไว้แบบนี้ครับ มันจะตรวจสอบไอเทมก่อนครับ ถ้าเกิดเราถือค้างไว้ไฟมันก็จะติดตลอดครับ ต้องถอดออกจากมือแบบนี้ครับ อันอื่นก็เหมือนกันครับ ถ้าถือไอเทม diamond ไว้ในมือจะติด buff ตีแรง เอฟเฟกต์ตีแรงครับ ประมาณนี้ครับ อ่าอันนี้สาธิตให้ดูเฉยๆครับ อันนี้ครับ เหยียบไปจะขึ้น ตัวอักษรข้างหน้า จะใช้ title ครับ title โดนข้างหน้าผู้เล่น แล้วนี้ก็เป็น tag ครับ สามารถไปพิมพ์ใน Google ได้ครับว่ามันใช้ยังไง มีวิธีการใช้เยอะแยะมากมายครับคำสั่ง title อันนี้ครับ อันนี้จะยุ่งยากนิดนึง อันนี้จะไม่สอน บอกเลยไม่สอน อันนี้เหมือนกันครับ Scoreboard Scoreboard Player Test อันนี้ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ Scoreboard กันเองครับ ถ้าเกิดมีผู้เล่นในรัศมีสามบล็อก มีคะแนนการ kill Enderman ห้าสิบ ตัวถึง หกสิบ ตัวเมื่อไหร่ คือผู้เล่น kill Enderman ครบ ห้าสิบ ตัวเมื่อไหร่ จะชนะกิจกรรมทันที มันจะขึ้น broadcast เลยครับว่าผู้เล่นคนนี้ชนะกิจกรรม ประมาณนี้ครับ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรละ นอกนั้นช่างมัน ที่ผมจะสอนในตอนนี้ก็คือคำสั่งนี้ครับ เช็คไอเทมในช่องในมือ เอ๊ะไม่ใช่ คือเช็คไอเทมที่วางลงบนพื้นนะ วางไอเทมให้ถูกต้องครับ อ่า แวบไป หนึ่งจุดเก้า กันเถอะ แวบ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟ หนึ่งจุดเก้าจุดสี่ แล้วนะครับ อ่า command นี้ครับ เป็น command เกี่ยวกับการทำประตูพังนะครับ ผม set command ไว้ให้เห็นชัดๆ เพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายครับ ที่จริงจะซ่อนในใต้ดินก็ได้นะครับ ผมจะทุบกำแพงด้านหลังทิ้ง เพื่อให้ไปไปมาๆได้ง่ายขึ้น คำสั่งนี้ครับ ผมกดสวิตช์ไปปุ๊บ มันจะติดไฟ redstone มาครับ แล้วมันจะทำให้ตรวจสอบบล็อกแรกสุดก่อน คือบล็อกนี้ test for block ครับ คือ ในรัศมีนี้มีบล็อก หนึ่งหกห้า จริงหรือเปล่า หนึ่งหกห้า ก็คือบล็อก slime ครับ อ่า หยิบบล็อก slime ออกมา บล็อกนี้นะครับ บล็อก slime หนึ่ง อ่า รัศมีที่กำหนดไว้ครับ เช่นอันนี้ครับ ลบหนึ่ง บวกเจ็ด แล้วก็ศูนย์ครับ คือห่างจากตรงนี้เจ็ดบล็อกมาแกน Z คือตรงนี้ประมาณตรงนี้ครับ ตรวจสอบว่าตรงนี้มีบล็อก redstone มีบล็อก อ่า เขาเรียกว่าอะไร slime block จริงหรือเปล่านะครับ <coughs> แล้วก็ทำงานต่อครับ ถ้าเกิด command นี้ครับ คือลูกศร อันนี้มันเรียกว่า command chain นะครับ เป็นลูกโซ่ เป็น command ลูกโซ่ครับ มันจะทำงานไล่ไปเลย ถ้าเกิด command ที่อยู่ก่อนหน้านี้ทำงาน command ต่อมาจะทำงานเรื่อยๆครับ มันจะทำให้ประหยัดพื้นที่แล้วก็ไม่ต้องต่อ redstone ทุกอันแบบนี้ครับ งั้นเราต้องต่อ redstone ทุกอันยุ่งยากครับ เราจะใช้ลูกศรแล้วก็ใช้ command นี้แทน วิธีเซตง่ายๆครับ เปลี่ยนตรงนี้ แค่นั้นเอง ตรวจสอบครับว่ามีบล็อก slime จริงหรือเปล่า ผมทุบอันนี้ออก อ่า เช่นตรงนี้ครับ ตอนแรกเรากดแล้วตรงนี้ไฟยังไม่ดับนะครับ แต่ตอนนี้เราใส่บล็อก slime ไปเรียบร้อยแล้ว อ่า ผมมาติดสวิตช์ตรงนี้เลยให้ลัดวงจรหน่อย อย่างอันนี้ครับ เห็นไหมผมวางไปสองอันครับ ไฟดับสองอัน เพราะมันตรวจสอบแล้วครับว่าตรงแถวๆนี้มีบล็อก slime จริงหรือเปล่า มันมีจริงครับ มันก็เลยดับไป แบบนี้ครับ ผมผมวางชั้นนี้ ชั้นนี้ก็เลยดับทั้งหมดเลยครับ ผมทุบออกอันนึง ทำงานจริงหรือเปล่า ทำงานจริงครับ ทุบออกอันนึงก็เลยติดอันนึงแบบนี้ครับ เป็นการตรวจสอบบล็อกนะครับ ว่าตรงพิกัดที่เรากำหนดไว้มันมีบล็อกจริงหรือเปล่า แบบนี้ครับ อ่า ดูนะครับ ดูดูให้ละเอียดครับ ลบหนึ่งก็คือ ล่างจากชั้นนี้หนึ่งบล็อกก็คือชั้นนี้ครับ ผมวางต่อกันทั้งหมดเป็นชั้นเดียวกันไม่ได้ครับ เพราะมันทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ โอเคครับ ผมจะวางทั้งหมดก่อน เราเว้นไว้อันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปอธิบายด้านหลังก่อน ตรวจสอบครับว่าบล็อกทั้งหมดในช่องนี้มีบล็อก slime block จริงหรือเปล่า อ่า ตอนนี้ยังไม่จริงครับ ตอนนี้ยังเหลืออันหนึ่งที่ยังไฟไม่ดับ บล็อกตรงนี้ก็เลยยังไม่ดับครับ อันนี้ก็เลยยังไม่ทำงาน redstone นี้ยังไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดทำงานแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ประตูถูกบรรจุพลังครบทั้ง ยี่สิบห้า ช่อง กำลังจะระเบิดในอีก สาม วินาที command นี้ครับคือ command เสียง เพซอนนะครับ อ่า เป็น เสียงของ ที เอ็น ที ครับ เสียงระเบิด ที เอ็น ที จะโดนผู้เล่นทุกคนในรัศมี หนึ่งร้อย จากตรงนี้ครับ จะอยู่ จะโดนผู้เล่นทุกคนในรัศมี หนึ่งร้อย อ่า แล้วจะแสดงผล จะแสดงผลห่างจากตรงนี้เท่าไหร่ คือห่างจากตรงนี้ ลบสองครับ แล้วก็สิบเก้า คือลบสองก็คือตรงไหน ลบมาทางนี้ครับ แล้วก็ลบบวกไปสิบเก้าคือทางนี้ครับ เสียงมันจะเกิดประมาณช่วงตรงนี้ ผมจะกดให้ดูครับ โดยการทุบอันนี้ทิ้งก่อน เนี่ยครับ มันจะมีเสียงนะ สู้ตรงนู้นครับ ตรงที่เรากำหนดที่ให้ อันนี้ก็เป็นเสียงระเบิดเหมือนกันครับ ผมกำหนดเสียงระเบิดไว้เยอะมาก สุดท้ายครับ ทำไงให้ประตูหายไป ผมทำเลยครับคำสั่งสุดท้ายกล่องนี้เลย กล่องเดียวเท่านั้น เมื่อประตูถูก บรรจุพลังเรียบร้อย redstone ตรงนี้ครับจะทำงาน redstone อันนี้จะทำงาน แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆครับ เมื่อมาถึงตรงนี้บล็อกนี้จะทำงานครับ มันจะ fill ทั้งหมดครับ จะทำให้บล็อกทั้งหมดที่อยู่ในรัศมีตรงนี้ที่เราเลือกไว้ ให้กลายเป็นศูนย์ครับ ให้กลายเป็นบล็อกแอร์ คือบล็อกอากาศ บล็อกอากาศ colon ศูนย์ คือประมาณช่วงตรงนี้ครับ จนถึงตรงนี้จะถูก reset เป็นเลขศูนย์ครับ ดูครับว่าจริงหรือเปล่า อ่า เรามากดดูครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพราะเรายังใส่ redstone ไม่ครบ ยังใส่บล็อกนี้ไม่ครบนะ ต่อมาครับ เราใส่ครบแล้ว ประตูจะทำงานครับ แอบนี่ครับทำงาน เสียงระเบิดจะอลังการแบบนี้ครับ แล้วประตูจะหายไปครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ command ข้างหลังก็จะหายไปด้วยครับ เพราะงั้นต้องก๊อปไว้นะ ไม่งั้นจะใช้ครั้งไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากให้ command หายนะครับ ก็แค่ทำ command ซ่อนไว้ใต้ดิน มันก็ทำให้ตรงที่เซตเป็นอากาศให้กลายเป็นแค่ตรงประตูเท่านั้น แต่ผมเซตทั้งหมดครับ เพื่อให้ command หายไป แต่ตอนกิจกรรมผมเซตให้มันอยู่ด้านหลังเพื่ออวด อวด บอกเลยว่าอวดแอบประมาณนั้นครับ ไม่ใช่อะไร เวลาซ่อนไว้มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดไง เราจะได้แก้ได้ทันที ประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับการใช้ command ตรวจสอบไอเทมที่วางไว้ สามารถเอาไปทำได้หลายอย่างครับ เช่นกิจกรรมจิ๊กซอว์ กิจกรรมจิ๊กซอว์ครับ อยากกำหนดบล็อกนี้ให้ตรวจสอบเป็นบล็อก slime อาจจะตรงนี้ตรวจสอบเป็นบล็อกอิฐ เป็นบล็อกหินก็ได้ครับ แต่ต้องมานั่งเซตนะครับว่าจะตรวจสอบเป็นบล็อกอะไร อย่างอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งครับ ถ้าถ้าจะตรวจสอบเป็นบล็อกหินอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ต้องต่อวงจรให้เป็นนะครับ วงจร redstone นี้ต้องศึกษากันเอาเองนะครับ ทำยังไงไฟถึงจะติดดับทั้งหมดแล้วไฟอันนี้ถึงจะติด ถ้าเกิดดับอันเดียวแล้วอันนี้ติดเลยก็ไม่ใช่นะครับ ก็ต้องลองทำดูเองครับ กิจกรรมที่ทำกับอันนี้ได้ก็เป็นพวก Survivor แบบเรากำหนด region ให้ตรงนี้สามารถวางบล็อกได้ เท่านั้น เช่นเราวางได้แต่ทุบไม่ได้ก็อย่างเช่น พอวางไปแล้วนะครับ วางไปเสร็จแล้วปุ๊บ command มันจะกำหนดว่า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อ่าไม่สาธิตแล้วกันเดี๋ยวประตูพังขี้เกียจละ เช่นผมวางบล็อก slime ไปครบแล้วใช่ไหมครับ ไม่ต้องวางครบก็ได้ จะมี command ตรวจจับครับว่าถ้าเกิดวางบล็อก slime ไปแล้ว ตรงนี้ครับจะถูกเซตกลายเป็นบล็อก bedrock แบบนี้ครับทำได้นะครับ อันนี้ก็ทำได้ใช้ดัดแปลงจากวงจรที่สอนๆไปนะครับ จะทำให้ผู้เล่นไม่สามารถทุบได้อีกเลย ถ้าเกิดวางถูกต้อง แต่ถ้าเกิดวางไม่ถูกมันก็ไม่เปลี่ยนครับ ประมาณนั้น อ่า ก็ คลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วถ้าเกิดอยากให้ โอ เค City สอนสร้างอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บายจ้ะ บายบายบาย